กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
เนาะ
ทำกันเด้อ
สบายดีป่าลุง กินข้าวตอนเที่ยงพี่น้องแม่น้องเดือนตำมะคุงใส่ข้าวปุ้น สบายดีน้องแคน
แซ่บพี่น้อง
สบายดีป่าดู
อื้อหือ
มันเลยเที่ยงเลย บ่ายโมงเลย แม่นบ่
แม่น
ไปดีคือกันมาทำก่อน
ป้าปุ้นจินก็มากินน้ำเมื่อนี่
อืม
เด็กสุเบินเห็ดหยังกันจนลืมโมงลืมยาม ซุ่มแซวกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ค่ะ
ใบ งาน
มีแต่แม่ลูกอ่อน เรากินอยู่ในมันนี่ซอด เจ้าถือขี้แขวแล้วปะจ๊ก
กินเลย
กินนี่นะ ยังน้องดา
โอ้ย
ของได้กันยาวมะเขือของได้ค่ะ
เอาลูกเอา
เราอยู่อย่างมะเขือ
อืออยาก ได้อ่อนๆหนูบอกเป็นยังหรอก
นี่ โอ้ยอีนูน่า
เออนั่นแหละ
กินหยัง มะเขือนี่
นี่นมาเกือนี่อีดะ
นี่บ่ลูก บ่แม่เอาให้
นี่น่ะมะเขือนี่ก็มี
อย่าอย่ามาเกลือ
ผู้ผ่านเขาสู้
อืมเดี๋ยว
มหาเหล็ก เท่าอยากผ่านได้
ถือบ่ มาใส่
เอาน้ำ
อันนี้นะ
เพื่อนรับ ให้จำน้ำอยู่บ่นี้
น้องอ่ะบางทีหายเฮ้ย
เอาเนี่ย
มีสองน้องน้องหนึ่งนั้นฐานแห้ง
บวง
มือหยิบเอาก่อน
หิวขาจนสั่นพี่น้องเอ้ย
ให้ยาบ่วงไง
แม่เอาให้กินลูก
มันจะสดแล้วมันเผ็ดเลยลูก
ว่าจะมีเรื่องมาเล่าให้พี่น้องพังก็ไม่เวลาเล่าพี่น้องก็หิวข้าวแห้ง
ไหนก็เนี่ยถือก็ อืมย่อยถือน้ำ
อืมเจ็บออกลูก
ไม่ว่ากันลูก แย่งกัน น้องเดือนน่ะได้ดินโทรศัพท์พี่น้องบ่สนน้ำเขาเลย
โอ้ยเอามากินใช่อีหล่ะเอ้ยเอ้ยอีหล่ะกัดลายครับ
เด้อนี่
หมูกินของเชี่ยว
อืม
ยัง
น้องเดือน
น้องกันแบบยัง
เออมันเยอะ
อีหล่ะ
หมูกินอะไรมันกินอยู่หรอก
เจ็บ
โอ้ย
ทำไปแล้วหมูบ่กินแล้วมันบ่ได้กินเลย เดือนมากินข้าวมาเดือน เดือน มาพี่
มากินข้าวก่อนลูก
จัดจัด คนหลงกัน
อืม
หลับปลา
เพชรเพชร
เล็กน้อยกับพี่น้องเลย
อืม
แซ่บ
อืม
อืมงานขนาดเนาะ
ง่ายจะมีความกินสม เมื่อคืนเนี่ยพากัน
อันนี้ก็บริมีหมัด
มาแต่อัน
แกะเห็น
เนื่องขี้อัดตอนมะขามบลืมบำบำ
แม่
มาพี่
แม่เนี่ยปลาไก่กูนะ
ไปเนี่ยเล็กน้อยนี่
อืม
เออนางมันก็แบบ
กินสม
ไก่กัน
ใช่ใช่
มันมัน
มึงกับหยัง
พี่ลูกค้าพี่
มันมันมันสิจกตากัน
เอามา
อืม
หืม เอามาเลย เอามา
สองกินขอได้ได้นะ
อืม
อ่ะจำได้ก็จำ
แต่มันตั้งมาหุง เก่งนี่ยัง กินได้อีดอก คนเก่ง
กินได้แล้วแต่คาวียังกินได้ผม
เอาลูกเขา เอาลูก
มีแต่กินพี่น้องบ่ได้ถามว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
เอาค่ะ
เอาเงินเอาเลยนี่เอาเด้อ
เอาก็แม่
เมื่อไปดูตัวเองเนื้อดับเท่าอยู่
เออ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 เอาไปผม
เออก็แต่สิค่าคอแท้ บ่
อืมเอาไปเลย
อืมกินจ้า
ผ่านเฮ้ย
ผ่านหน่อยหนึ่ง
แค่
อืมอยู่ไป
อืมแค่นี้คือ
อยู่หันแล้ว
กันจ้าแค่ยังเคยกินยาแค่
ดังมาเพื่อน เอาเลยลูกเฮ้ยลูก นั่งลงน้อยอย่าไปโดดนั่นน่ะ
โล หมักเท่าเด้
อืมกินรถ ช็อกโกแลตอยู่ก็ลูก
อันนี้เด็กกินอ่ะ เอ๊ะเจ็ดเมื่อวานนะเขาสอนเท่า จนอยากเบิดแหละ
อืมอีอันนี้มันอยากกินหลับเท่า
แค่น้ำหมักเท่ากันนะ
อืม
น้องลูก
อืมกับปลาทู
โอ้ย
เอามา
น้องแมวออก
หนักร้ายแล้ว
ปลาทูกระหมากบ่ บ่แซ่บ
อืม
ปลาทูมันกระหมากเนาะ
อืมบักวาย นี่ก็หมัก เดือนสอน อืมเดือนสอนเท่า
บักเรือกับหมัก
ถ้าไม่หักขวาตัวแห้งขึ้น
ไอเต้มโนนา
ไปเก็บกี่โต๊ะเป็นอะไรบ่เห็นบ่ตะกะแตน
มีได้
ไปซื้อบ่กินข้าวแล้ว
ไป บนโรงวัดบ่
มันต้องทาง
โลสั่งบ่
ตอนแรง
เออก็ไปสิ
เนาะ
ดูดู
อืมมันจะอยู่ออกปาก
ดูดูดู ดูดู
ไปสิเจ็บปากลูกอันนี้ นี่ทำไม
น้องได้น้องได้ ยังน้องเดือน
ตัวไฟ
แม่แม่ยังอยากกินข้าวนี่
สบายดีพี่น้อง
มามาเข้ามา
โอ้ยบ่เอิ้นกับเขาอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
ตอน
จะให้เรียนแม่น้องเดือนอยู่ได้กินกับบ่ปากบ่ติงมาสร้างกันนางไปนางมาสิหิวหิวเขานี่มาส่องมึงเพื่อนหลังไต่ก่อนนะว่าเขาเห็ดหยังกินว่ะยับไปดูลูก
อืม ลูกสาวก็ไปซื้ออืม น้ำตาลก็ไม่ได้บอกแม่บ่
อืม
แม่แม่
อืม
ไม่อยากรบกวน
โอ้ย
น้องจักจันไม่อยากรบกวนแม่เล่นโทรศัพท์
มารยาท ลูกมีมารยาท
อืมลูกมีมารยาท
ไผหลับเท่านี่ โอ้ยน้องดีดีหมักหลับเท่าเว้ยนู่น่าเออ
เออเหยียบขาเอื้อย
เอาลูก
เมื่อมันขึ้นมาเจ้มสวยช้ำดอก
เจ้าเท่าเขามาขายนะ
บ่
มา
อืม
มาพี่
เพื่อนเพื่อนเอามา เพื่อนเอาไปซื้อกระยาว่าจำ
เพื่อนจะเอามาแต่ไส
มาตกเทิงเหรอ
เฮ้ยไปเอาเท่าวังพี่หัน
อืม
เมื่อกี้จะกระแตน
เพื่อนมาบ่ซื้อกระยาเองเอามาอันปั้นนึง
อย่าตุ่งนู่นน่ะอย่าตุ่งโอ้ย
อยากกินขัวจะกระแตน
อืม
ดิเขา
เจ้ากินแล้วเฮ้ย มีกับข้าวเออ
เข้ากันแล้วเขา
อืม
อืมถ้าหมัก
อืม อันแม่แข้งเขามันป่นกับแสะกับแล้ว
หมักกับที่เรา
ท่านอัน
ใน
ถ้ามันกินแล้วกับบอแล้วแม่แข้งกะ แต่แต่กระแตนนี่แล้ว แม่งกินหลีก็กินบ่แล้วบ่แล้วก็เผา
กินเขาแล้วกันเนาะ
อืม โอ้ย แม่น้องเดือนจะไปนั่อยู่บ่
หืม
ที่ไหนเจ้าสิบหาพันเลยละ
จ้าเอาให้น้องปุ้ยเลยจ้าหาอันสิบพันนะ ให้อันหุ่นเพราะว่าข่อยติดหนีน้องปุ้ยหน้าน่ะสิบพันก่อนจะเบิดเงินเลยเดียวนี่ได้เงินสองหอยในกระโต
เฮ้ยเจ๊ให้แจกแบ่งพันสิ
เมื่อยแต่ออยในโทรศัพท์กับบ่ได้ว่าออยในได้กะยอม
บ่ได้เสียแล้ว ลูกจะเอาไปกินเลย
อัน เสียแล้วบ่ค่ะอันเท่าไหร่ละร้อยลูก
เอ้าวี่เปิดน้ำเล่น
ยังแต่หาพัน
ยา
เปิดน้ำ
เสียละร้อยกับหาพันบ่เสียเบิดได้ข่อย
เอาหาพันก็เสียแล้วบ่
ยังหาพัน
เงิน
เขาเก็บนวัดเด้เขาแน่
เงินเก็บอันนั้นเงินหาอันพันนั่น
ร้อยหนึ่งกับหาพัน
อืม
เก็บราคาอันครู ครูบ่มีเงินเดือน เชื่อครูครอบครัวบ่เชื่อบุคคลแบบเป็นแม่เป็นลูกหรอก
ครอบครัวรถ
เขาเพิ่นเอาเบิดครอบครัว ครอบครัวที่บ่
บ่อยากเลย
จะมาแค่เปรียบกันเพิ่นว่า ขาดเลย แซ่บอยู่ได้หลาบนี่
ไปพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้ง
แซ่บอยู่ได้หลาบ
ยังบ่ได้เครื่องท้องพี่น้องล่าเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้องกลับสบายดี
สบายดี